เลขเบอร์โทรศัพท์นะครับมันบอกถึงตัวเราได้ดีทีเดียว นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่นั้นมันดีนะครับเฮงปังมากน้อยเพียงไรหรือจริงๆแล้วมันเป็นเลขที่ห่วยแตกที่สุด นะครับ ต้องบอกว่าตามหลักของเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลนั้นยึดโยงกับเรื่องของเลขศาสตร์และนะครับ ดวงดาวนะครับความหมายของดวงดาวตามแบบฉบับของซินแสหมิงที่ผมใช้มาโดยตลอดเดี๋ยวนี้ใครโทรหาผมปั๊บผมดูเลขก่อนเลยจริงๆดูมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับมันพอจะบอกอะไรกับเราได้หลายๆอย่างว่า คนที่โทรหาเรานั้น เขาต้องการติดต่ออะไรหรือเขามี character ชะตาชีวิตเป็นอย่างไร นะครับจริงๆแล้วเรื่องของเลขนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าใครมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาดวงแม่งตกตกดวงไม่ค่อยดี นะครับไปดูในเบอร์นะครับมีแต่พวกเลขที่เป็นเลขดาวบาปพระเคราะห์ทั้งนั้นเลยไม่ผิด หรือใครที่ผิดหวังเรื่องความรักมาโดยตลอด โดนเทมาโดยตลอดนะครับบางทีขนาดไปคบแฟนขี้เหร่แล้วกะว่ามันไม่เทแม่งยังเทเราอีก <laughs> เป็นไปได้นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆวันนี้ผมขอนะครับแนะนำให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพอประมาณหนึ่งว่า เออเลขนะครับที่มันไปเสริมชะตาของคุณเนี่ยพวกจำพวกเลขสองคู่กับสี่ ห้าคู่กับหก สี่เบิ้ลหกเบิ้ล ห้าเบิ้ลหรือห้า สามตัวหก สามตัวอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นเลขที่เป็นมงคลทั้งสิ้น และแน่นอนที่สุดไอ้เลขจำพวกสาม ศูนย์ เจ็ดติดกัน ศูนย์ เจ็ด แปดติดกันหรือจะเรียงยังไงก็แล้วแต่ที่แม่งเป็นหมวดเลขอัปมงคลเนี่ย ใช้ไปแล้วชีวิตมันก็ยากที่จะรุ่งเรืองนะคุณไม่ต้องไปหาเหตุผลหรอกเพราะว่าเรื่องของเลขศาสตร์หรือว่าดวงดาวเนี่ยมันมีมานานแล้วคุณไปดูมือถือของคุณเลขของคุณที่ใช้เถอะว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าถ้ามันจริงนะครับคุณก็ไม่ต้องไปหาเหตุผลเพิ่มอีกแหละนะครับเปลี่ยนซะหาโอกาสเปลี่ยนหาเลขดีๆมาใช้ผมว่าน่าจะ เป็นสิ่งที่ดีคนเราถ้าเกิดฉลาดพอนะครับเราจะหาสิ่งที่ดีที่เป็นมงคลให้กับตัวเรานะครับทีนี้ต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่า ไอ้เรื่องของเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลเนี่ยตามแบบฉบับของผมที่ยึดมาตลอดเนี่ยสามตัวหน้าผมไม่ได้เอามาใช้คำนวณนะเพราะผมรู้ว่ามันไม่ได้มีผลอะไรเลย สามตัวหน้าก็คือเลขหมวดอ่ะเช่นจะเป็นศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ อะไรก็แล้วแต่ แล้วเลขผลรวมทั้งหมดผมก็ไม่ใช้ด้วยเหตุผลเพราะว่าผมรู้นะครับว่ามันไม่ได้มีผลอะไรเลย นะครับต่อให้เลขของคุณนะครับรวมมาเป็นเลขที่ผลรวมไม่โอเคแต่ถ้าเกิดเลขระหว่างที่คุณใช้ไอ้เจ็ดตัวที่ในที่คุณใช้ประจำเป็นเลขที่ดีคุณเฮงแน่นอน ฉะนั้นไอ้เลขผลรวมเนี่ยนะครับบางทีคุณไปดูเถอะบอกว่ารวมออกมาดีรวมออกมาดี แต่ว่าโอ้โหไอ้ระหว่างเลขตัวนั้นเนี่ยสามอยู่กับเจ็ดอย่างนี้เจ็ดอยู่กับสอง สามอยู่กับสองเนี่ยแม่งคู่ชู้คู่วิบากทั้งนั้น บางคนเนี่ยเจ็ดอยู่กับสาม เจ็ดอยู่กับสามแต่ผลรวมดีวิภูมิใจนึกว่าดีที่ไหนได้หาสามอยู่กับเจ็ดที่แม่งตัววิบากเลยนะครับ ผมจึงอธิบายให้ฟังตรงนี้คร่าวๆเดี๋ยวจะมีรายละเอียดอีกเยอะเกี่ยวกับเรื่องของเลขเบอร์โทรศัพท์มงคล ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะใฝ่หาสิ่งที่ดีให้กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นการที่เราเองเอ่อมี guideline จากการ รู้ชะตารู้ชะตาล่วงหน้าจากลัคนาราศีของเราหรือเราได้อยู่บ้านที่มีฮวงจุ้ยที่ดี อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเชื่อว่ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงหรอกคุณพยายามหาเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นมงคลมาใช้แต่รายละเอียด detail ผมบอกก่อนว่าวันเดือนปีเวลาเกิดของคนนั้น มันก็จะทำให้คุณมีเลขที่เป็นมงคลเหมาะกับคุณนั้นมีชุดของเลขมงคลต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณเกิดวันนี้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 อ่าเลขเบอร์มงคลของคุณควรจะเป็นเลขนี้เลขนี้เลขนี้อย่างนี้ก็ว่ากันไปบางคนอาจจะไปถูกโฉลกกับสามกับเจ็ดก็ได้ในบางกรณีที่มันถูกโฉลกกับดวงคุณซึ่งอันนี้จะต้องเป็น detail รายละเอียดและตรงนี้ผมมาอธิบายให้ฟังเบื้องต้นขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคลให้เฮงให้ปังซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ สิบสอง ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at Master Ming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ